เขื่อนขุนด่านปราการชลตอนนี้นะครับฝนตกนะ
มีโทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ในกระเป๋าพี่ใช่ไหม
อืม ฝนตกนะครับโอ้ฝนตก
ไปแล้วนะ
ฝนตกมาอีกแล้วนะครับ
ไปนะแรงนะนะ
เขื่อนขุนด่านปรา ไปเลยครับไม่งั้นเปียกหมดนะครับ
ไปเลย ไปงั้นเปียกนะ
ฝนตกแล้วนะครับ
ไป
ฝนตกแล้วมันสวยงามเนาะ มันสวยงามนะครับ ไอ้หนูนักซิ่งขับเร็วมากเลยนะครับ ไปแล้วนะครับไอ้หนูนักซิ่งฝนตกนะ ไอ้หนูนักซิ่งครับเหลือเวลาอีกกี่นาทีก็บริหารเอานะครับ ไอ้หนูนักซิ่ง
สี่นาที
ฮะ
เหลืออีกหก
หกนาที
ว้าว
ค่อยๆขึ้นนะครับเดี๋ยวรถเข้าพังนะครับฝนตกนะครับที่เขื่อนขุนด่านปราการชล นะครับ
อ่า
ศาลเจ้าพ่อเขื่อนขุนด่านนะครับ ฝนตกเนาะ ฝนตกนะครับฝนตก เขื่อนขุนด่านปราการชลฝนตก ดูระดับน้ำนะครับนี่มันจะมีป้ายบอกอยู่สิ่งนะครับ ไปก็ได้นะครับ เขื่อนขุนด่านนะครับ ฝนตกนะ อ่า ตอนนี้จะเป็นบริเวณป้ายนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชล เนาะ ครับกำลังจะเอารถไปส่งนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ ฝนตกมากเลยนะ ค่อยๆไปก็ได้นะครับ ฝนตกมากเลยนะครับวนวงเวียนสักหนึ่งรอบก่อน
พอแล้ว เรียกแล้ว
เอากลัวอะไรเปียก
วนไปไหนอีก
เขาวนหนึ่งรอบก่อนไง เลยกี่นาที
หกเลยสี่
ระวังรถฝั่งโน้นนะครับวนไปโน้นอีกรอบหนึ่งก่อนหน้าป้ายก่อน
พอ
ไปหน้าป้ายก่อน
พอแล้ว
เอาไม่ให้เขาไปก่อนนะเขาก็ชะงักดิ โอ้โห นี่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเอาเอาเอาไปจี้ตูดเขาอีก อ่าเดี๋ยวก็วนหนึ่งรอบก่อนที่จะส่งรถเขานะครับ
พี่พี่อยู่นี่ไหมหรือว่ายังไง พี่มีที่อยู่
เอาก็ขึ้นรถกลับสิครับ ไปแล้วนะครับ เลยกี่นาที เออก็ไม่ยอมขี่วนก่อนนะ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เรามาถึงจุดที่จะส่งรถแล้วนะครับ เรามาถึงจุดที่ต้องส่งรถแล้ว ฝนก็โปรยปลายลงมา โปรยปลายโปรยปลายเประเปราะอ่ะก็ยุติการ ถ่ายทำโอ้ชน เพียงแค่นี้นะครับ